ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับวันนี้นำแสดงการเปลี่ยนถังน้ำ HITACHI นะครับมีปัญหาผุนะครับแต่ยังรั่วยังไม่รั่วเยอะนะครับ อ่ะนี่นะครับเป็น HITACHI รุ่นนี้นะครับ ดับเบิลยู ที ขีด พี หนึ่งศูนย์ห้า วี เจ แปด นะตัวนี้ รู้สึกนี่สนิมรอบแต่ก็ยังใช้ได้นะ อ่ะนี่นะครับ น่าจะเป็นร้อยร้อยวัตต์ร้อยห้าวัตต์นะ ค่าปลาก็รุ่นนี้ก็สิบสองไมโครนะครับ ตอนนี้มาดูถังก่อนที่เขาไปเบิกถังมานะครับ เจ้าของบ้านไปเบิกเขียนว่าร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็มีนี่มาให้ ชุด ยางโอลิงต่างๆนะครับของถัง ตัวนี้นะครับจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น I ไอ ที ซี นะ สีแดงเป็น ไอ ที ซี อันเดียวกันนะครับ ใช้กันได้เดี๋ยวดูกันดูฝาด้านบน แต่ปัญหาเรื่องน็อตนะครับนี่ ตอนนี้มันโดนน้ำน้ำฝนสาดมั้ง ตัวนี้น้ำเข้า ตัวนี้เป็นท่อหกหุ่นนะ เอ๊ะ หกหรือสี่ มันเป็นท่อเล็กๆนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นหกนะครับหก แล้วก็ลดเหลี่ยมนะครับตัวนี้ลดเหลี่ยม ลดเหลี่ยมอ่า หกหุ่นลงสี่หุ่นนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะออกก็เหมือนกัน เดี๋ยวปิดเบรกเกอร์ปั๊มด้วยนะครับ ไฟปั๊มเนี่ย อ่ะปิดน้ำก่อนแล้วกัน เปิดก๊อกน้ำน้ำทิ้งออกหน่อยครับ เปิดใช้น้ำหน่อยครับ อ่า โอเคอ๋อก็มีซึมอยู่ อ๋อไม่ใช่ไม่ซึมนะมีซึมด้านล่างอยู่ นี่น็อตนี่ถ้าจะขาดหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ย ทนมากเลยนะรุ่นนี้ แบบ สดๆเลย ค่าถังก็น่าจะตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันคนละสีใช้กันได้ แต่ปัญหาในเรื่องน็อตนี่แหละ เรื่องใหญ่คือเรื่องน็อตนี่แหละครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็รอน้ำให้หยุด ไหลก่อนนะฮะให้น้ำออกให้หมดก่อน อ๋อนี่นี่ก็ต่อไว้อย่างดีเลยนะ ตอนนี้มีน้ำตรงด้วยนะครับนี่ น้ำตรงเวลา ปิดซ่อมซ่อมปั๊มก็สามารถใช้น้ำตรงได้นะครับ ต่อไว้พร้อมเลย น้ำไหลหมดยังครับ
อ๋อ
เปิดเปิดก๊อกน้ำทิ้งเลยครับ
เปิดทิ้งเลยใช่ไหม
ครับเปิดทิ้งเลยครับ งั้นเดี๋ยวขันน็อตออก
เห็นแล้วก็สงสาร
ครับ นี่ก็เตรียมประแจบล็อกเหล็กนะครับ เบอร์สิบสามนะครับตัวนี้
กะละมังออกมากัน
ข้อดีนะรุ่นนี้อ่ะที่ ปิดวาล์วน้ำนะครับแล้วก็ขัน นี่ออก ตัวนี้ถังนี่อาจต้องตัดนะครับตัวน็อตยึดถัง ของเขามีลูกหมูอยู่พอดีนะครับ ครับไม่เป็นไร โอเคตัวนี้เบอร์สิบสามออก น้ำเข้านะฮะ ใช้ มองแล้วใช้สุดๆนะครับคุ้มสุดๆก็จะมีตรงนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะหัวน่าจะไปแล้ว ตัวนี้คงต้องใช้คีมล็อกนะครับ หัวไม่เหลือแล้ว เครื่องแรกแล้วเนี่ย ใช้คุ้มขนาดนี้ อันนี้ต้องต้องเจียออกแล้วครับหัวไม่เหลือแล้วคีมล็อก
เป็นสิบปีแล้ว
ครับ ทนมากเลยครับ จ้างเห็นแล้วสุดยอดเลย นี่ใช้ลูกหมูเล็กนะฮะตัดใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะมันจะนี่ มันจะ กลัวจะโดนท่อกับใบ ตัดแตกนะครับ แล้วก็เคาะเคาะ โอเคออกแล้วนะครับ รอดตัวแล้วช่าง โอเค ก็เลื่อนถังออกง่ายๆแล้ว
ครับอีก ครับ เดี๋ยวตัวนี้อีกนะไม่ออก
โอเค
ช่างไม้ช่าง ไฟฟ้าช่าง
โอเคออกแล้วนะครับ หมุนปั๊มออกนะตอนนี้ก็ มีเบ้าอยู่ ตัวนี้แหวนละลายลงมาเลยตอนตัด โอเค ก็ออกตัวนี้
นี่ก็นานๆกลับบ้านทีเสร็จ
ครับผม ถอดโครงถอดโครงนะเดี๋ยวประกอบอีกที แต่ว่าต้องตัดนี่ก่อน ตัวนี้น็อตมันไม่เหลือแล้วต้องตัดออกนะครับ โอเค ต้องตัดอย่างเดียวนะอาการนี้โอเคครับตัดขาออกเสร็จนะครับ ก็วางถังนะครับ ขานี่เป็น ไอ ซี ซี ต้องตัดน็อตออกนะเนี่ย ก็วาง ตัวนี้น่าจะบล็อกเดิม ตัวนี้ไม่ยึดนะตัดออกเลย ทั้งหมด ตัวนี้แป้นอยู่นี่นะครับ ซีลกัน ต้องล้างทำความสะอาดยางดูกันนะฮะซีล ประกบถังนะครับ อ่ะโอเคครับนี่ก็ ของก็ซื้อน็อตใหม่มาด้วยนะครับ เกี่ยวละเอียดเนาะ ตัวนี้ก็ วาง ท่าเดิม ท่านี้มั้ง อ๋อตัวนี้โอลิง ตัวนี้เปลี่ยนโอลิงตัวใหม่นะฮะตัวแบนเดี๋ยวดูกัน ตัวนี้ติด โอ้ติดแหวน อ่ะแล้วก็ใส่ยางเข้าไปนะครับ
แต่มันหนักมัน
ใส่ยางใส่ประกบนะครับ โอเค ใส่ไปตอนนี้ก็ใส่ยางรองนะครับกันมอเตอร์สั่นนะตัวเดิมนะถอดจากตัวเดิม ไปก็ใส่แหวนได้เลย ตัวนี้จะติด โอเคเดี๋ยวขอไล่ขันยึดกันนะครับ โอเคแล้วคันน็อตใหม่นะตัวนี้เป็นเบอร์สิบสองนะครับจากเบอร์สิบสาม น็อตที่ไม่มีขายเบอร์นี้ มีให้เจ้าของเขาไปซื้อมานะเนาะ ไล่ขันให้แน่นนะครับโอเคขันเสร็จก็ใส่ pressure เข้าไปนะครับ ตัวนี้ต้องใส่ให้ดีนะอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ โอเคแล้วก็ประแจเลื่อนคันนะเพราะตึงนะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้ก็ใส่กลับนะฮะไล่อากาศใส่นี่นะครับ
อืม
ไว้นอกจะได้ไขไล่อากาศง่ายตัวนี้ปิดตายก็ไว้ด้านในนะครับ
เอาเอาน้ำหวานเพิ่มนะ
อ๋อไม่ไม่ละครับพอละครับ เยอะแล้วครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนน็อตสั้นตัวใหม่นะครับ เป็นเบอร์สิบสองเหมือนกัน เกลียวละเอียด โอเคนี่ก็ปิดตายนะนี่ก็น็อตก็เปลี่ยนเบอร์สิบสองนะจากเบอร์สิบสาม โอเค ตัวนี้ก็เปลี่ยนใส่ซีลนะครับ อืม ซีลก็ ใส่ซีลเปลี่ยนซีลใหม่นะครับ โอเคครับตัวนี้ก็ขันตัวนี้ตัวนี้ใช้น็อตตัวเดิมนะครับพอดี ตัวนี้มันจะสั้นนะเกลียวจะชนเป็นเหล็กตันด้านในนะครับ มีข้อแม้อยู่จุดเดียวนอกนั้นจะใช้ได้หมด โอเค ต้องลองเปิดน้ำก่อน มีรั่วมีอะไรไหมนะครับ อ๋อตัวนี้ต้องบากอีกทีนะครับ บากเพื่อจะใส่ร่องใส่ไฟเพราะว่าตัวนี้ มันยางล็อกมัน ไม่งั้นมันต้องไอ้ถอดสายไฟใหม่นะครับ จุดนี้นะ ลองเปิดน้ำดูก่อนแล้วกัน ที่นี่เทน้ำเข้าก่อน รั่วไม่รั่ว ถังเหล็กไม่น่าจะมีปัญหานะ โอเค อ่ะตอนนี้ก็ไม่รั่วไม่อะไรนะครับ วานเจ้าของเปิดปั๊มครับ เปิดไอ้เบเกอร์กัน
เบเกอร์เปิด
ดูก่อนครับ น้ำประปาแรงอยู่ไม่ต้องไล่นะ โอเคตัดแล้วนะครับ เปิดน้ำออกนะครับ อ๋อเมื่อกี้มีน้ำน้ำอยู่วันเปิดก๊อกหน่อยครับ เปิดก๊อกหน่อย โอ เค อ่ะเปิดก๊อกแล้วนะครับ อ่ะปิดเลยครับ แรงดันเยอะไปเหรอ เอา งานเข้าแล้วรถเหลี่ยม รถเหลี่ยมมีซึมหน่อยๆนะครับ มีหยดรถเหลี่ยมนะ งานเข้าเดี๋ยว ปิดปิดก่อนครับ
อืม
ต้องขันรถเหลี่ยมใหม่แล้วครับรถเหลี่ยมมันมีซึมครับ ไอ้ถังไอ้ยางนี่ไม่รั่วมันรั่วตรงนี้
อ๋อ
โอเคดูอีกทีครับตรงนี้ จะมีไอ้ตรงข้อต่อระหว่างเนี่ยนะ
อ๋อระหว่างข้อต่อ
ไอ้รถเหลี่ยมไอ้ระหว่างสี่ลงหกนี่นะตัวเนี้ย ตัวถังไม่รั่วนะซีลเซนไม่รั่วแต่มีหยดตรงนี้ โอเคครับนี่ใช้ ครีมล็อกแล้วก็จะเลื่อนจับนะครับ
อืม
จับตัวนี้แล้วก็จับรถตัวรถเหลี่ยมนี้ออกมา เดี๋ยวพันเกลียวใหม่นะครับ ตัวนี้มีซึม นิดๆนะครับเดี๋ยวดูก่อน ดูแล้วตรงนี้ก็ไม่มีซึมนะครับ ซึมตัวนี้ ต้องระวังตัวนี้ทำยากระวังท่อแตกนะครับ ตัวนี้พันเกลียวไปสักสิบรอบนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่ ระวังอย่าให้ปีนเกลียวนะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวงานจะเข้า เดี๋ยวขอจับคันกัน ปั๊ม นี่คันเสร็จแล้วนะครับ เปิดปั๊มดูอีกทีนึง ต้องระวังระวังท่อแตกนะไม่ใช่อะไร เรามาระวัง ท่อมันจะกรอบ โอเคตัดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดวาล์ว โอเค ตัดแล้วนะครับ
เปิดน้ำไหมเปิด
อ่าลองเปิดน้ำดูครับ โอเค เดี๋ยวย้ายสายไฟแล้วก็ ใส่นี่ใส่กันสายไฟแล้วก็ครอบฝา โอเคแล้วครับ มันนี้ก็เหลือแต่ครอบฝาอย่างอื่นก็โอเคแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร ก็จะเหลือย้ายสายไฟนิดๆหน่อยๆนะครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ